เตรียมตัวยังไงใช่ไหมไอ้วัดถ้าจะเข้าป่าเตรียมตัวยังไงใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งนะ ต้องมีผ้าขาวม้าหนึ่งผืน มีดเดินป่าไม่ต้องเป็นโบวี่สวยนะ จะเป็นมีดเหน็บก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับหนึ่งอัน ไฟแช็ก นะครับไฟแช็กมันไม่หนักเอาไปเลยสองอันนะครับ แล้วก็ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกไว้เวลาฝนตกหนักอย่างนี้ก็เอามาห่อ เอาเสื้อผ้าอะไรยัดเข้าไปแล้วก็รัดนะครับใส่เป้ไม่นั้นเปียกหมดไม่ได้นอนนะครับ นะฮะ แล้วก็ ผ้าขาวม้านี่สำคัญผ้าขาวม้ากับกางเกงในนี่สำคัญนะครับ และยากันทาก ยากันทากนะครับสเปรย์จะเอาเป็นสเปรย์ก็ได้หรือจะทาก็ได้นะครับ เวลาทากเนี่ยเวลาลิ้นมันมาเนี่ยนะครับ และอีกอันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่กลัวหนักนะ เอาใบก้อนติดไปด้วยกระป๋องหนึ่งเนี่ยดีจังเลย ใบก้อนนะฮะใบก้อนเนี่ยติดไปนะครับใบก้อนเนี่ย ไอ้ใบก้อนฉีดฆ่ามดฆ่าแมลงอะไรเนี่ยนะครับไปนอนในป่าเนี่ย แมลงมดแมลงอะไรมันจะเข้ามาเยอะนะครับเราก็ฉีดเป็นวงรัศมีเลยนะครับฉีดเป็นวงรัศมีเลยนะครับไอ้จุดที่เราจะนอนเนี่ย บางทีตัวลิ้นตัวคุ้น อะไรมันอยู่เนี่ยก็พ่นไปเลยนะครับก็เปลืองเปลืองหน่อยนะครับ ส่วนอาหารยารักษาโรคอะไรคุณก็เตรียมไปนะครับ แล้วก็ ซื้อประทัดไปด้วยก็ได้ถ้าคุณไม่มีข้าวหลาม ถ้าไม่มีข้าวหลามซื้อประทัดด้วยนะครับ ประทัดไปกล่องหนึ่งนะครับ เวลาได้ประทัดไปหนังสติ๊กเอาไปด้วย ติ๊กมีดไม้ถ้าเราไม่มีข้าวหลามนะ ก็ใช้ ประทัดไปครับประทัดไม่ต้องเป็นลูกบอมใหญ่นะประทัดนะฮะ พอคุณกินปลากระป๋องเสร็จเรียบร้อย คุณก็เอาปลากระป๋องเนี่ยมารัด ถ้าจะเข้าป่าทุกคนนะครับ ให้ไปขอยางมอเตอร์ไซค์มา ยางเก่าอ่ะยางมอเตอร์ไซค์ที่เขาทิ้งอ่ะเอามาตัดเป็นเส้นๆยาวๆแล้วก็ม้วนไป ใช้ประโยชน์ได้สารพัดครับจะจุด จะจุดไฟเป็นเชื้อไฟก่อก็ได้ เวลาเป็นแผลจะมารัดก็ได้โดนงูกัดจะมาห้าม รัดไม่ให้ รัดเหนือแผลเพื่อไม่ให้ ฤทธิ์ ของพิษงูมันเข้านะฮะ ก็ได้ และไอ้กรณีที่ปลากระป๋องนะพอใช้เสร็จเรียบร้อยก็เอาปลากระป๋องมามัดกับไม้ไผ่เข้า นะครับแล้วเอามีดฟันหน่อย แล้วท่านเอาประทัดนะแหย่เข้าไว้ เอาประทัดแหย่เข้าไว้ เวลาถ้า เสือมันจะเข้าช้างมันจะเข้านะท่านจุดเลย จุดประทัดเนี่ย มันจะดังเหมือนลูกซองยาวเลย ปกแต่ถ้าประทัดนี่มันดังปัก มัน มันไม่ค่อยกลัวครับ ต้องจุดให้มันอับๆหน่อยนะครับ ป้งใส่เนี่ยนะครับข้าศึกศัตรูเข้ามาเนี่ยมันไม่เห็นว่าเราอะไรนะครับ แฟบเข้าไปปุ้มเข้าไป นะฮะ มียากันยุงก็เอาไปด้วยก็ได้นะครับยากันยุงที่เป็นขดๆอ่ะ คนไม่เคยเข้าป่านี่ไม่รู้แล้วครับลิ้นกัดบ้าง ทากกัดบ้างอะไรนะฮะ มุ้งต้องมีนะครับมุ้งต้องมีนะครับ เข็มทิศ เอ้ย มีดใช่ไหม มีดถ้าเข้าป่าเนี่ย ถ้าเข้าป่าเนี่ย ผมว่าเจ็ดนิ้วเนี่ยนะครับมีดเนี่ยต้องเจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วแปดนิ้วนะครับประมาณนั้นนะครับเจ็ดนิ้วแปดนิ้วมันฟันต้นไม้ใหญ่ได้อะไรได้นะครับแต่ว่าผมใช้นี่มีดเหน็บเลยสิบสองนิ้วเลยนะครับสิบสองนิ้วเลยนะฮะเป็นมีดเหน็บ และระวังหนักนะ หนักครับ เวลาเดินไกลๆหนักท่านจะเที่ยวแบบไหนอะเที่ยวแบบพรานโกะหรือเปล่าวะ หรือจะลดถึง ถ้าลดถึงแล้ว ถ้าลดถึงประเภทลดถึงนะ อย่าไอ้อย่างนั้นเตรียมไปเถอะแต่ถ้าต้องเดินเท้าแล้วเป้แบกขึ้นหลังนี่ ไม่ได้ นะครับ ต้องต้องเตรียมให้พร้อม เสื้อกันฝนนี่ผมจะใช้ผ้าปันโจ ผ้าปันโจเวลาฝนตกอย่างเงี้ยผมว่าผ้าปันโจมาคลุมแล้วมันจะคลุมเป้คลุม ข้าวหลามคลุมปืนผมด้วย ไม่เปียกเวลามานอนผมก็เอาเชือกขึง เชือกเส้นยาวๆท่านไม่ต้องเอาเชือกนั่นครับเอา เอาเอาเชือกฟางนี่ก็ได้ มันม้วนง่ายดีเอาเชือกฟางขึงนะครับตัดไม้ไผ่มาแล้วเอาผ้าปันโจขึงแล้วก็ผูกเปใต้นั้นผมใช้เปลเอาฮะ นะครับใช้เปลเอานะครับ เห็บนี่ มันจะอยู่กับไม้ผุๆนะเห็บอ่ะมันจะอยู่กับไม้ผุๆครับ เจอใบก้อนไปตายห่าหมดครับใบก้อนฉีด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 ไปนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเอาเข้าไปครับ ยุงมันก็จะมียากันยุงทาทาคอทาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยุงจะไม่ค่อยไม่ค่อยกัดหรอกครับเพราะว่าไปถึงสิ่งแรกที่ทำคือก่อไฟเลย พอก่อไฟปุ๊บไฟพอจะติดปุ๊บก็เอาใบไม้สดๆใส่เข้าไปควันแถวนั้นมันจะเต็มเลยมันก็จะไล่ยุงไปนะครับและก่อไฟกันทั้งคืนเลย มา แล้วผมว่า ท่านแม่เวลาเข้านะท่านที่เข้าป่าใหม่ๆนะ ท่านเอาถุงเท้าไปด้วยแล้วซื้อรองเท้าบูทเลย คุณไปซื้อรองเท้าบูทที่ตลาดคู่ละร้อยกว่าบาทอะ ที่มันยาวขึ้นมาครึ่งหน้าแข้งอะนะครับ ยาวขึ้นมาครึ่งหน้าแข้งอะ ไม่ต้องใส่รองเท้าคอมแบทรองเท้าเดินป่าอะไรดีๆหรอกครับ ใช้รองเท้าบูทอะ ดีที่สุด ไม่ลื่นจิกทางเฉอะแฉะมีขี้คงขี้โคลนลุยไปได้เลยนะครับ ซื้อรองเท้าบูทเลยครับคู่ละร้อยกว่าบาทฝนตกเปียกก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ผ้ากันฝนนี่ต้องมีฮะผ้ากันฝนต้องมีนะครับผ้ากันฝนต้องมี แต่ผมจริงๆเนี่ยผมเข้าป่าเนี่ยผมจะมี เหมือนเคียวอ่ะเหมือนตะขออ่ะนะครับพอเข้าไปผมก็จะใช้มีดอีเน็บผมเนี่ยตัดไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่แล้วก็เสียบตะขอเกี่ยวนะครับแล้วผมจะมี มีมีน็อตไปด้วยไอ้น็อต ตะปูเกลียวอ่ะ ยัดเข้าไปจะใช้มีดวิกตอรี่น็อกอ่ะหมุนหน่อยหมุนหน่อยแล้วก็ใส่เกลียวแล้วก็ ตัดเวลาไปเจอกิ่งไม้กิ่งอะไรผมก็ฟันชึบชึบขาดนะครับ มาท่านต้องรู้จักไม่ใช่อยากจะเป็นพรานโกะแล้วเข้าไปนะ ไปเจอไอ้ใบช้างร้องเข้า เจอเล็บเหี่ยวมันแค่เกี่ยวไปเจอไอ้ใบช้างร้องท่านไม่รู้จักแล้วท่านไปโดนผิวท่านแล้วก็โอ้โหปวดแสบปวดร้อนนะครับ ช้างยังที่เขาบอกช้างยังร้องอ่ะนะฮะ คุณต้อง มีดคุณคุณต้องไปขุดบ่อน้ำได้ ไปเจอน้ำสกปรก คุณก็ต้องไปขุดบ่อใกล้ๆน้ำนั้นแล้วก็รอให้มันค่อยๆซึมผ่านมา พอมันซึมผ่านมาปุ๊บ มันจะเริ่มใสหน่อยแต่ยังขุ่นๆอยู่ก็ตักออกไปก่อนและรอชุดสองมันใสนะครับพอมันใสเสร็จ เราไม่มีที่กรอง แล้วก็เอาด้ายสายสิญจน์ไปด้วยด้ายสายสิญจน์เนี่ยคล้ายๆด้ายสายสิญจน์เนี่ยนะครับ เอาไอ้แก้วเนี้ยตักน้ำแล้วตั้งสูงหน่อยแล้วเอาสายสิญจน์พาดเลยแล้วเอาขวดน้ำหรือกระติกน้ำเรามาลองให้มันค่อยๆไหลผ่านซึมมามันจะเริ่มใสหน่อย แล้วต้องมาต้มนะครับพยาธิพเยิดในในนั้นมันเยอะน้ำต้องต้มนะครับเพราะไฟแช็กสำคัญที่สุดผ้ากำม้าสำคัญที่สุดนะครับ